เผยโฉมหน้าคนดังหญิงเกาหลี มีผู้ติดตามในไอจีมากที่สุด ขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งคนดังเกาหลีที่มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมเยอะที่สุดสำหรับเจนนี่BLACKPINK ครองอันดับผู้ติดตามบนอินสตาแกรมมากที่สุด เพราะตอนนี้มียอดการติดตามอยู่ที่ 61.7 ล้านคน แสดงให้เห็นว่าความเป็นที่นิยมของเธอในโลกโซเชียล ซึ่งไม่นับรวมลิซ่าเพื่อนร่วมวง เพราะลิซ่านั้นคือคนไทยที่ไปโด่งดังที่ต่างประเทศ ตามมาด้วยอันดับที่ 2 คือจีซู มีผู้ติดตาม 55.5 ล้านคน ตามด้วยโรเซ่ที่มีผู้ติดตาม 54.7 ล้านคน และนักแสดงสาวไอยูที่มีผู้ติดตามอยู่ที่ 24.8 ล้านคน นักแสดงจองโฮยอน ซึ่งสร้างความประทับใจอย่างมากไปทั่วโลกด้วยละครทาง Netflix เรื่อง Squid Game เพิ่งดึงดูดผู้ติดตาม 23.6 ล้านคน แทยอน Girls' Generation 17.7 ล้านคน ซูจี 17.2 ล้านคน ฮยอนอา 17.2 ล้านคน ลีซองคยอง 13.2 ล้านคน พักชินฮเย 13.2 ล้านคน จอยเรดเวลเวท 13.7 ล้านคน จอนโซมี 13.1 ล้านคน ยุนอา Girls' Generation 12.7 ล้านคน คิมโซฮยอน 11.8 ล้านคน ซึนกีเรดเวลเวท 11.3 ล้านคน